สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดีเอฟซีท่านผู้น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม ขึ้นไปกรีดยางแต่หัวเย็นเลยนะครับผม กลัวฝนตกนะครับผม บรรยากาศดีนะครับผม เดินทางขึ้นไร่ขึ้นสวนนะครับผม ถ้าบรรยากาศเย็นดีนะครับ เอฟซีนะ วันนี้ ไปกันนะครับ เดินขึ้นไร่เดินขึ้นสวนนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม เดินขึ้นไร่เดินขึ้นสวนนะครับพี่น้อง คราวเดียวครับเธอ เดินขึ้นแป๊บเดียว ไม่นานนะครับผม นี่บรรยากาศ ไปเก็บบรรยากาศดีกันนะครับผม เดินขึ้นสวนนะครับพี่น้อง เดินไม่นานนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับผม ขอเป็นคลิปสั้นๆ นะครับ ขอบคุณครับ